กระแสฟุตบอลวันนี้ขอเสนอ อูการ์เต้ ดีลลับที่กลับมาอีกครั้ง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจากเร่งปิดดีลนักเตะใหม่ เพิ่มอีก2รายได้แก่ มาไท เดลิกกับนุสแล มัสลาอุย 2กองหลังทีมชาติบาเยิร์น และอูการ์เต้กองกลางตัวรับทีมชาติอุรุกวัยที่กำลังเจรจา ในรายของดาวเตะทีมเปแอสเชก่อนหน้านี้มีข่าวเผยว่า ผีแดงล้มเลิกความสนใจในตัวเขาแล้วเนื่องจากแชมป์ลีกเอิงเรียกค่าตัวที่สูงเกินไป แต่สื่อบางสำนักยังเชื่อว่าเอริก เทนฮาก ต้องการเป้าหมายรายนี้ และหวังรอให้เปแอสเชยอมลดราคา กระทั่งเมื่อล่าสุดวันที่ 13 สิงหาคม เลกิปสื่อฝรั่งเศสเผยว่าหลุยส์ เอนริเก้ โค้ชทีมดังของลีกเมืองน้ำหอม เปิดทางให้อูการ์เต้ผละออกจากสนามซ้อมเช่นเดียวกันกับดานิโลและโนดี้ มูคิเอเล่ ด้วยเชื่อว่ายินดีปล่อยให้ทั้ง3ย้ายสังกัดในซัมเมอร์นี้ ขณะเดียวกันจอร์จ เมนเดส เอเจนต์ของดาวเตะละติน ซึ่งดูแลยอดดาวดังอย่างคริสเตียโน โรนัลโด เช่นกันเดินทางมาที่ UK เพื่อเจรจากับผีแดง แล้วหมายจัดแจงเรื่องการย้ายทีมโดยเขาพร้อมทำเรื่องให้ เจ้าฟิลิก ลูกค้าอีกรายย้ายมาร่วมทีมเชลซี เพื่อการเข้ามาร่วม ทีมเชลซีอีกรอบด้วยเช่นกัน หลังมีข่าวล้มแผนเซ็นสัญญากับอูการ์เต้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถูกระบุว่าจะหันไปล่าตัวยุสซูฟ โฟฟาน่าแทน แต่กองกลางทีมชาติฝรั่งเศสของสโมสรโมนาโกเปิดใจว่ากระหายย้ายไปร่วมทีมเอซีมิลานมากกว่า ในรายของอูการ์เต้ซึ่งอาจไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในเกมเปิดซีซั่นที่บุกไปเยือนเลออาฟศุกร์นี้ สื่อเสริมว่าหากเปแอสเชไม่ยินดีลดค่าตัวของเขา แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็จะต้องขายนักเตะเพิ่มเติม จากอารอน วานบิสซาก้าที่ลงเอยกับเวสต์แฮม เป็นที่เรียบร้อยแล้วเพื่อไม่ให้ละเมิดกฎการใช้จ่าย คิดเห็นเป็นอย่างไร เข้ามาร่วมพูดคุย กดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา ทีมงานกระแสฟุตบอลโดยผมพี่เทพ เทพฟุตบอลสวัสดีครับ